พบกับอาจารย์เจ้านะคะ ดูดวงชาวราศีพฤษภในเดือนกันยายน หกแปด นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเรื่องการงาน
เสียงลูกค้าไม่ชัด เสียงเราเบาเกินไป ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป วี ที Headset ชุดหูฟังสำหรับ Contact Center โดยเฉพาะ ไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนรอบข้างลูกค้าได้ยินคุณอย่างชัดเจน ดีไซน์สวยน้ำหนักเบา สวมใส่สบายตลอดทั้งวัน คุณภาพเสียงคมชัดระดับ เอช ดี รองรับการใช้งานทุกแพลตฟอร์ม ใช้ได้กับโทรศัพท์ ไอ พี Softphone Microsoft Teams Zoom และสมาร์ทโฟนทุกยี่ห้อ ทนทานคุ้มค่า อายุการใช้งานยาวนานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เหมาะสำหรับงาน Contact Center ฝ่ายขาย งานออนไลน์ และทุกกิจกรรมที่ต้องการการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของคุณในวันนี้ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้วย วี ที Headset เสียงคมชัดรองรับทุกการสื่อสาร สอบถามสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีโคคอมช็อป ดอท เน็ต โทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า หก สาม หก สี่
เรื่องงานเดือนนี้นะคะ เรียกว่าอาจจะมีปัญหาที่เราหนักอกหนักใจกันมาค่อนข้างนานนะคะ เดือนนี้เรียกว่าเราจะมีการตัดสินใจที่จะต้องทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับงานนะคะ อาจจะขอสับเปลี่ยนขอเปลี่ยนงานหรือขออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยนะ เดือนนี้เรียกว่างานเนี่ยจะมีเรื่องติดขัดค่อนข้างเยอะนะคะ ในเรื่องทั้งระบบเรื่องของคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ ดูเรื่องการเงิน การเงินในเดือนนี้นะคะ เรียกว่าก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเหมือนกัน การเงินนี้เรียกว่ามีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ท่านจะมีเรื่องของรายรับไม่พอรายจ่าย ทำให้เดือนนี้อาจจะมีเรื่องของติดลบติดขัดนะคะ มาดูเรื่องความรัก ความรักเดือนนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่า เหมือนกับว่า อยู่กันไปต่างคนต่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้ รู้สึกว่าหวานแหววดูแลกัน อะไรมากมายนะคะ เดือนนี้ก็ อาจจะมีเรื่องของอารมณ์ที่เปลี่ยนไปขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้มาระมัดระวังเรื่องอารมณ์ของแต่ละแต่ละคนแต่ละฝ่ายนะคะ
หากคุณกำลังมองหาระบบโทรศัพท์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้คุณดังนี้ ลดค่าโทรศัพท์ บันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย เพิ่มหรือลดคู่สายภายนอกและภายในได้อย่างง่ายดาย เชื่อมต่อเบอร์ ศูนย์สอง และเบอร์โทรศัพท์มือถือ EcoCall คือโซลูชันระบบโทรศัพท์อัจฉริยะสำหรับธุรกิจที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของทีมขาย การบริการลูกค้าและลดค่าใช้จ่ายในองค์กร เริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งพัน บาท ก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณก้าวล้ำกว่าใคร ปรึกษาฟรีโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า แปด เก้า แปด แปด EcoCall เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์